พี่น้องสวัสดีจ้า วันนี้พา มาเมืองไรหน้าสวนผสมจ้าของเพิ่นนี่ สระน้ำ ฝนตกสองมือ น้ำเกือบเต็มแล้วจ้ะนี่ น้ำมีพื้น นี่จ้ะ สวนเพิ่น ไรนาสวนผสมนะจ้า มีกกเสียวกกเสียวแต่หลายปีแล้วขึ้นมานี่นึกว่ากกบักขามป้อมบ่แม่นเด้อจ้ะ กกเสียว <coughs> นี่ก็ไร่นาเพิ่นจ้ะ ไร่นาเพิ่นปลูกนาไว้เออปลูกข้าวไว้ รอบ นาก็มีต้นกระท้อนต้น ดอกคูณต้นบักพร้าว นะจ๊ะเพิ่นปลูกไว้ สาเพิ่นก็มี กกแกหรือว่าต้นสะแกจ้ะ เนาะ แกสาเพิ่นก็มีปลาไว้เลี้ยงเลี้ยงเป็นยามแล้ง สา ปลาลงมาเองแน่ ปลาเพิ่นมาปล่อยแน่จ้ะ และที่สำคัญวันนี้ก็คือ นี่ พามาเก็บหยังพี่น้องเมืองหมากอีหยังนี่ มีใครรู้จักไหมคะลูกอะไรเอ่ย ลูกอะไรเอ่ยนี่นี่ ลูกอะไรคะนี่ลูกอะไรดูใกล้ๆดูใกล้ๆ บ้านเฮาเอิ้นบักแซวเด้อจ้าแต่บักแซวนี่เป็นเป็นเป็นบักแซว พันธุ์ใหญ่ค่ะกกใหญ่พร้อมพุ่น กกเพิ่นหน่วยดกดกปีนี้สะออนหลาย บ้านญาติกันเด้อค่ะบ้านลุง เพิ่นปลูกไว้ พู้นจะให้เบิ่งต้นบักแซวพี่น้องเอ้ย ต้นมันนี่จ้ะ ต้นใหญ่คักใหญ่แน่ หน่วยเต็มต้นเลยพี่น้อง เพราะว่าใบมันเขียวหน่วยก็เขียวเด้อค่ะเพิ่นสุกนี่เพิ่นจะบ่ออก บ่ออกสีอื่นเลยค่ะจะออกสีเขียวๆแก่ๆเป็นซ้ำๆไปซื่อๆเลยจ้ะ คือคือเราบ่เคยเห็นตอนสุกก็บ่รู้จักแหละจ้ะแต่เห็นแต่เพิ่นเป็นแบบนี้ ฉะนั้นแนมไปคือจั่งมันมีแต่ใบเด้อค่ะบ่แม่นเด้อจ้ะหน่วยก็เต็มเลยค่ะ หน่วยเต็มทีบเต็มแดนอยู่จ้ะ เก็บปานใดก็บ่เบิดดอกคือสิเป็นกระสอบ โอ้ เป็น ห้าหกกระสอบพู้นล่ะคือมันต้นใหญ่หลายจ้ะพี่น้อง มึงแหน่มึงซอยกันแหน่ หน่วยดกมีแต่หน่วยทั้งนั้นเลยจ้ะนี่ พู้น เต็มทีบอยู่พู้น หน่วยเพิ่นจ้ะ กล้องอาจจะเห็นบ่ชัดแหน่เด้อค่ะมัน สะท้อนแสง เดี๋ยวจะพามาเก็บเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวจะเก็บให้ดู เก็บไปดองกินจ้ะ ขายก็คือสิบ่ได้เงินปานใดดอก นี่เด้อจ้าบ้านเพิ่น แต่แนวสวยๆงามๆเพิ่นปลูกไว้รอบเต็มบ้านเลยจ้าต้นโป๊ยเซียน โป๊ยเซียน ปลูกไร่ทางเด้อค่ะสระน้ำเพิ่น ไว้พักผ่อนหย่อนใจ โอ้ นี่ นี่คือต้นบักแซวเด้อจ้าเด้อ มาแซวมาแซว ต้นมะกอกน้ำจ้า ต้นมะกอกน้ำต้นใหญ่บ่สุอัน ใหญ่อยู่แต่เพิ่นกิ่งก้านสาขาหลายนะจ้ะพี่น้องนี่ ขึ้นเอาก็ได้นี่ ต้นเพิ่นติดพื้นอยู่นี่ มีงาแยกออกมา ขึ้นเอาก็ได้แต่ว่ามันมีงาเตี้ยอยู่จ้ะ เก็บเอาน้ำ นี่แหละ เก็บเอา ใกล้นี้ก็ได้จ้านี่ เก็บเอาเก็บเอา พี่น้อง เก็บข้าวเดียวได้เครื่องคุ เก็บอยู่งาเดียวได้จ้ะพี่น้องจ้า แม่ อันนี้ก็สิพาไปดอง กระดองกระดองง่ายๆค่ะบ่ได้ บ่ได้ เฮ็ดอิหยังยาก ก็ใส่ น้ำเนาะเนาะ น้ำ ต้มสุก ให้มันเย็นแล้วก็เอา ลงไปดอง ใส่เกลือ แล้วก็ดอง แต่ว่า ท่านอยากกินแซ่บมีรสชาติแหน่ก็ใส่ผงดองเด้อค่ะ ซื้อผงดองมาจักถุงหนึ่ง ถุงหนึ่งก็ดองบ่เบิดดอกดองได้หลายเทื่อ เพราะว่ามัน ถุงหนึ่งเขาก็สิเอาไว้ดองถ้าเป็นผลไม้อันใหญ่ เป็นลูกใหญ่นี่ท่านเป็นพวกบักม่วงพวก บัก เอ่อบักสีดาเนาะหรือจั่งใดหน่วยใหญ่ๆนี่เขาก็จะ ใส่หลายแหน่ผงดองแต่สำหรับบักแซวนี่คิดว่ากระปุกหนึ่งบ่น่าสิเกิน สามสี่ช้อนนี่ล่ะจ้ะ ใส่ผงดองเนาะก็สิใส่ดอง มึง นี่จ้ะ ก็สิดองลองมึงจ้ะดองไปกินนี่ล่ะจ้ะ ไปดองไปซื้อไปขายดอกค่ะ ว่ามาขอ กับลุงเนาะบ่แม่นต้นของเจ้าของดอก ต้นของลุงข้างบ้านจ้ะ เก็บ เพิ่นให้มาเก็บเอา ไปดองนี่หน่วยใหญ่ๆเด้อจ้ะเด้อนี่ ลูกใหญ่มาก หมากแซว หมากแซว บักแซว แล้วแต่ผู้สิเอิ้นเนาะค่ะ ภาษาไทยก็บักมะกอกน้ำ เนาะ คันบ่แม่นก็ คอมเมนต์มาติแหน่เด้อจ้ะเด้อมาบอกแหน่จ้ะ ก็บ่ค่อยรู้คือกันเพราะว่า เจ้าของก็บ่แม่นคนมักกินบ่ได้ศึกษาเนาะ ก็กินได้ค่ะแต่ว่าก็บ่มักกินปานใด กินได้อยู่ ของส้มของเปรี้ยวของหวานนี่บ่มักปานใดแต่ว่าเห็นแล้วก็ออนซอนพี่น้องมันเต็มต้นอีหลีเด้จ้ะนี่ เก็บง่าเดียวบ่ทันได้เบิดอยู่พี้ เป็นพัวเป็นพวงอยู่พี้ พี่น้องมีแต่หน่วยมันน่ะ หน่วยบักแซวเด้อบ่แม่นหน่วยมัน เนี่ยหมากแซวพู้น เดี๋ยวไป พู้นเป็นเต็มกิ่งพู้นเต็มไปหมดเลยแต่นั่น เต็มหมดเลย ต้นเตี้ยพร้อมเด้จ้ะ งาเพิ่นสิจูดินอยู่นี่เห็นบ่ เก็บเอางานั่นล่ะเมื่อกี้หันคู่หนึ่ง <laughs> บ่ได้ไปใส่เก็บอยู่งาเดียว เต็มต้นเลยจ้ะบ่แม่นว่าอันนี้ หน่วยมันเต็มต้นเลยจ้ะพุ่น มันอาจกล้องมันเห็นบ่ชัดดอกค่ะ เพราะมันใบมันใหญ่กว่าลูกมันเนาะ ลูกมัน หน่วยน้อยๆใบมันก็จะบังอยู่แต่ที่จริงแล้วลูกมันเต็มต้นเลยจ้ะเด้อ จ้าพี่น้องคลิปเก็บบักแซวก็เอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณที่เข้ามารับชมช่อง Nan Ubon เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะจ้าเราจะเฝ้ากลับไปตอบให้เร็วที่สุดค่ะ เพื่อนๆที่ว่าเขามาใหม่กะรอแน่นะคะ ไปซ่าแน่ก็ขอโทษค่ะ สำหรับคลิปนี้ ลาไปกับต้นหมากแซวสวัสดีจ้า